ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอมิก้าเรซซิ่ง นะคะ วันนี้เอมิก้าจะพาทุกท่านมารับชมในส่วนของตัว Mitsubishi อ่า Xpander นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Special Edition นะคะ เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาจำหน่าย แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าเราจัดโปรโมชั่นนะคะ ก็คือในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันให้ลูกค้านะคะ มีชุดไหนมีชิ้นไหนบ้างนะคะ วันนี้มาชี้ให้ดูกันเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นที่จัดให้มาเริ่มจากในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนเลยนะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะ มีการติดตั้งตัวสเกิร์ตเพิ่มไป สเกิร์ตวันนี้จัดเป็นชุด Storm นะคะ ชุดใหม่ล่าสุดนะคะ ของทาง เอ่อ โอ เอส อาร์ นะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวไฟ ไฟคล้ายๆไฟ daylight ตรงนี้ค่ะนะคะ เวลาสตาร์ทรถก็เนี่ยค่ะ ไฟก็จะติดนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่เป็นสีแดงนะคะ คาดมาด้วยนะคะ มีคาดแดงด้วยนะคะ ครอบในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเข้าไปนะคะ เป็นชิ้นนี้นะคะสำหรับในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านหน้าที่ติดตั้งเพิ่มให้ นะคะ รุ่นนี้กระจังหน้าดำอยู่แล้วนะคะ มีโลโก้ Xpander มาอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวคิ้วที่เป็นคิ้ว C ก็สีดำเงาอยู่แล้วนะคะ มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ อ่ะ ชิ้นต่อมานะคะ ที่เพิ่มเติมมาก็จะเป็นในส่วนของตัว ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะมีเป็นสเกิร์ตเนี่ยค่ะ มีสีแดงมานะคะ มือจับ ตรงนี้ มีการครอบเข้าไปนะคะ เพิ่มไป เดิมๆจากโรงงานเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แต่วันนี้ใช้งานครอบนะคะ เป็นครอบสีดำเงา เบ้ามาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวเบ้ากันรอยตัวนี้นะคะ มีโลโก้ Xpander นะคะ ตัวนี้เป็น งาน ลายที่เป็น Kevlar นะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งเพิ่มไปนะคะ แล้วก็มีการ wrap นะคะ ในส่วนของตัว shark fin นะคะ หรือว่าเสาอากาศที่เป็นครีบฉลามนะคะ เป็นสีดำเงานะคะไอ้ตรงนี้ ทำเพิ่มให้นะคะ แล้วก็คันนี้มี wrap ในส่วนของตัว สติกเกอร์นะคะ เพิ่มก็คือตรงสปอยเลอร์หลังนะคะ wrap เป็นดำเงานะคะ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายที่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตที่เป็นของ Storm เนี่ยเขาจะเป็นท่อคู่นะคะ ท่อคู่ท่อกลมแบบนี้นะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ พร้อมกับในส่วนของตัวสีแดงตรงนี้ ใครลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบในส่วนของตัวท่อกลมก็จัดชุดนี้ไปได้เลยนะคะ มาพร้อมกับในส่วนของตัวครอบไฟท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายนะคะ คันนี้มีติดตั้งเพิ่มอะไรบ้างไหนขอดูหน่อย อ่ะ คันนี้มีติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัวประตูท้ายไฟฟ้านะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ จอมีการเปลี่ยนนะคะ รุ่นนี้มีการเปลี่ยนจอนะคะ เพราะว่าเดิมๆเนี่ย ตัวจอ น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ตัวเดิมจากโรงงานถอดออกนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นตัวจอ Android รุ่นนี้แทนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบของลูกค้านะคะ ว่าต้องการเป็นจอ Android ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ส่วนจอเดิมก็มาคุยกันนะคะ ว่าในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงอ่ะนะคะ พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังหารถใช้งานที่เป็นเจ็ดที่นั่งนะคะ รุ่นนี้สามารถดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ จัดโปรโมชั่นได้นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ โดยที่ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปลายๆนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวนะคะ หรือเลือกรับในส่วนของตัวดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์สนใจติดต่อเอมิก้า ศูนย์ หก สาม หก สอง ห้า เก้า สาม หก สี่ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ